สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านมาทานทุเรียนภูเขาไฟ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้คุณแม่ได้ปอกทุเรียนสุก ค่อนข้างมากนะคะ เป็นทุเรียนภูเขาไฟ สัญลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ก็คือตูดค่อนข้างแหลม
នេះលើកចេញនេះ បកហ្នឹង
ทุเรียนนี้สุกมากแล้ว เพราะว่า
ទុកបក ក្រោយ
คุณแม่ก็จะทานทุเรียนสุกเพราะว่า ฟันก็ไม่ค่อยมีเยอะแล้วนะคะ อันนั้นจะพูเล็กนะแม่ในฝั่งนี้นะ แกะออกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทุเรียนภูเขาไฟ เหลืองสวย จะเป็นสีทอง เนื้อค่อนข้างละเอียดและเนียนมาก ลูกเล็กก็จะได้ประมาณ4 ภู คุณแม่ลองชิมดูอร่อยไหมแม่ หวานไหม หมดหรือยัง น่าจะแกะหมดแล้วนะคะ หมดแล้วเนาะอันนี้ ได้ประมาณ4 ภู ภูที่4ก็ค่อนข้างเล็ก แม่อร่อยไหม อร่อยเนาะ ชิมก่อน ตอนนี้แม่ได้ทานทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ลูกนี้ที่ซื้อมาก็ยังไม่สุก ซื้อมาในราคา2น้องไปซื้อที่สวน แถวสำโรงเกียรติ กิโลกรัมละประมาณ140 บาท ทุเรียนภูเขาไฟก็จะเป็นลักษณะ ก้นแหลมแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟ ประมาณ ไม่เกิน1 อาทิตย์ก็จะสุกได้รับประทาน นี่ก็จะเป็นลูกเล็ก ที่น้องไปซื้อมา ส่วนมากทุเรียนช่วงนี้ก็จะ ขายดีมากเพราะว่าปีนี้ ทุเรียนให้ผลผลิตที่ไม่ค่อยเยอะมาก ทำให้ทุเรียนภูเขาไฟ มีความต้องการของตลาดค่อนข้างเยอะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงปีนี้ก็คือขายปลีกอยู่ที่180 ถึง200 บาท ถ้าเป็น200 บาทจะเป็นเกรดพรีเมียมหมายความว่า ทุเรียนลูกใหญ่มีภูประมาณ 4-5 ภูขึ้นไป น้ำหนักก็อยู่ประมาณ4 กิโลขึ้น ราคา ประมาณ200 บาท ก็จะจัดส่งให้กับ คนที่สนใจทั่วประเทศนะคะ ชาวสวนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษและชาวสวนอำเภอกันทราลักษณ์ ชาวสวน ที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟ ก็มีประมาณ3อำเภอหลายตำบลนะคะ อร่อยไหมแม่ หวานไหม หวานกรอบเนาะ กรอบนอกนุ่มใน ตอนนี้ทุเรียนก็ สุก มาก เนื้อก็ไม่เละ ก็ยังกรอบอยู่และ มีความหวานมัน ยิ่งแช่ตู้เย็นไว้ ก็จะทำให้ทุเรียน
สอง
อร่อยหวานมาก คือทุเรียนตัวนี้ค่อนข้างสุกมาก
โอ้โห
ก็จะฉ่ำ เพราะว่าเป็นทุเรียนที่ร่วง นะคะ ส่วนมากผู้สูงอายุก็จะชอบทุเรียนที่ ลักษณะนี้ก็คือ ไม่กรอบ จะเป็นทุเรียนค่อนข้างสุก แต่ทุเรียนสุกที่เขตอำเภอขุนหาญก็จะ หวานมัน ไม่หวานมาก กลิ่นไม่ฉุน จะมีความอร่อยโดยเฉพาะ นำไปทำข้าวเหนียวทุเรียนจะอร่อยมาก เปลือกของทุเรียนภูเขาไฟ ก็จะมีเปลือกลักษณะ แหลม สีน้ำตาลเข้มและที่สำคัญทุเรียนภูเขาไฟก็จะมีตูดแหลมแบบนี้ เห็นไหมคะ
ตรงนี้
ทุเรียนนี้ประมาณกิโลกว่า
ยังอยู่นะ
สุกมาก แต่ทุเรียนที่ซื้อมาและบ่มไว้3 วันแล้วยังไม่สุก ก็เหลือเวลาประมาณสัก 2-3 วันข้างหน้าทุเรียนที่ซื้อมาก็จะ สุก และอร่อย อร่อยไหมแม่เมื่อกี้ อร่อยเนาะ
อืม
ค่ะเนี่ยเหลืออีกนิดนึงค่ะ
อยู่อร่อยอยู่เออ
มันสุกมากใช่ไหมแม่ เนาะ เพราะว่าสมัยก่อนทุเรียนภูเขาไฟ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็คนยังไม่ค่อยรู้จัก ปัจจุบันนี้ทุเรียนภูเขาไฟก็เป็น ที่รู้จักค่อนข้างมากนะคะ วันก็จะมาทาน ทุเรียนภูเขาไฟ ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เนื้อก็ค่อนข้างสุกมากนะคะ จะมาทดลองดูว่า จะอร่อยเหมือนทุเรียน ที่กรอบนอกนุ่มในหรือเปล่านะคะ มาทานกันเลยนะคะ หวานมันแต่ว่าไม่หวานมาก ก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่สุกมาก บางท่านที่ฟันไม่ค่อยดีก็จะ
จอครับ
ชอบรับประทานแบบนี้นะคะ
ហើយ
ค่ะวันนี้มันขอบคุณมากนะคะ
ចុះទេ មកគាត់ចោល។
ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมา ทานทุเรียนภูเขาไฟ เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ